มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาของขึ้นรถ
ผมรักจอดรถ
งัดเบิ้ลน่ะ ไงนั่นนะ
คือมอนบีนิดดิ
เอา ไป ครับ นะ เอาส่งโรงพยาบาลเลยไหน ส่งโรงพยาบาลเลย โอ้ ไม่กลือของโรงพยาบาลแท้ ไป นั่งข้างหน้าบ่ จะนั่งไหนล่ะ เอาไปนั่งหน้า ไปให้นั่งหน้านะท่าน นั่งหลังมันเบียดกันหลายคน อ่ะ ไปขึ้น ไป เดินทางครับ
เอาคือแอร์นะ มันร้อนได้ดี
เออ มันจะเย็น
สงบขนาดตีโอ้ยก็จอยกัง
อีกยกขังเยอะตีนะมุโตอีกโลง
ตัวอยู่ทับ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 ก็
Cuma bela berkusuman.
เปิดรามาเอ้ย อันนั้นประตูร้านค้าอยู่ตัวเปิดบื้นจ้ะ
ก็เบิ้นให้เคยเปิด
ให้เลยเนาะ
Alo no no.
งานไหนก็บุญนี้ก็นะ อยู่ในตรงนี้ไหม เดี๋ยวไง
นาง
เออนำมา เอาขึ้นไปสิมุในเลยเดี๋ยวไปบอกเพื่อนอ้อมมันทุกอีกเหรอ
พี่ไปยนต์ทำไปอยู่ตรงที่ดัง บักกันไนไปโทรเรื่องอะไรแม่ไปความการทำโทรศัพท์ไม่ก็โทรพอดีเลย
อ้อไปแล้วเพื่อนถึงเหมาะจะมาไป
จะหาตากรองเจอว่าไม่โทรกี่จะเลยต้องมาม่าเครื่องเจียมาม่าเด้อ จะเลยเพยเด้อหวานเด้อเอาเพยจะมือเอาเพยเด้อ
ว่าขึ้นมาลองให้ไปโอนอันนี้ตะเตียงโอ้ไป
เร่งตะกรวง
พี่จะขึ้นมาเนาะ
สัตว์บิดอีมือตะบือกันเด้ออนไกนิวปลดสี่ซานเลย
สี่สั้นนะตะบุญไหน
เออ
เออไว้เบิ่งรถแพร่ๆเยอะตะบุญให้
พี่หมอ
ที่ไหนอ่ะ
รถผ่านไปได้หรือเปล่า ได้อยู่เนาะ ไปดูก่อน ถ้าผ่านไม่ได้ก็ถอย
ไว้เบิ่งรถแพร่ๆเยอะตะบุญให้ก็เบิ่งรถนี่แพร่ๆลงเบิ่งรถอีนี่ลุยเหรอ
นี่ทุกท่านเขามีงานนะตรงนี้
ไอ้โมมุสิแฮจัง
เออเขาน่าจะไม่ให้เข้าแล้ว เราไปโน่นแหละ
หมอลำสอดแจ้งอยู่เลย
โอ้ยนู่นรถไปนู่นก็ได้
เออ ก็เขาปิดแล้วตรงนี้ เมื่อวานยังเปิดอยู่ ทางนี้ไปได้หรือเปล่า ไปทางนี้แหละงั้น
โดนขโมยทำอะไรก็ได้เจอดูอะไร
โอ้สาวสวย
โดนมันอะไรจะเป็นออนจะเรื่องเนี้ย
โอ้ที่จริงให้ลอกร่างตุกตุกกระดาษหน่วยนี่ไหนเนาะ ลอกโตกี่
ซอยเมื่อกี้นี้ได้อยู่
เออซอยตุกตุกให้ลอกเลย
อ่ะสายนี้ก็ได้เหมือนกันแหละได้หมด โอ้สนเสาเฮือนซะบ่โอ้เหลืออีกนิดเดียว โอ้ย รถคันนี้ถอยน่าจะมีบุบแหละดูทรงแล้ว โอ้ซอยบ่นี่ทำไมมันแคบจังเลย
ส่วนบุคคลอยู่ไหน
ซอยที่ไหนเราจะส่วนบุคคลล่ะ
ซอยที่นี่แหละ
มันไม่มีหรอก
ซอยส่วนบุคคลนี่ก็ไป
ควายควาย
ซอยถ้าซอยส่วนบุคคลเขาปิดไว้แล้ว
ให้เราผ่านเลย
เออ เทศบาลเขาไม่มาทำถนนให้หรอกซอยส่วนบุคคลนะ
เรื่อง
เดินทางครับ
เดี๋ยวสุดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาที่ ปืนหันดูเจียให้ วิทาเร่ไงโลนะห้าน่ะ
ตลาดกุสมานที่ไหนอะตลาดนัด
ตลาดกุสมานโอ้ยโล
ทางแต่ไอ้ไฟเขียวเนี่ยหยุดได้
จำ
โอ้ไฟเขียวอ่อนยุ
มาเม่ละไฟแดง
อืม
ดู นี่
ลองมาให้นะ
ล็อกตัวเลยก็บึ้นอยู่ในเลยล็อกตัวเลยก็ทะลุเลย
อืม ลงไปเอา มันไปทะลุหากันหมด
ทะลุตัวเลยทะลุวางให้ล็อกตัวเลย
เอาไปนอนไฟแดงได้